ดูน้องบีม ติดพี่ถังทองมาก นี่ ย้ายลงมานอนข้างล่าง ไม่นอนในห้องข้างบนนะ นี่นอนมาเดือนหนึ่งแล้วมั้ง ดูนอน <laughs> นอนติดตูดพี่ถังทองเลย รักมากจริงๆดูพี่ถังทองนอนหลับดิ
ค้นหาเชิงรุกเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดคนเจาะเรือนจำสี่ร้อยเก้าคนและผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศ
น้องยังไม่ทันหลับเลยหลับก่อน แล้วหลับทีไรนี่หงายท้องทุกที
คน เสียชีวิตสิบสองคน
นอนหงายท้อง
มีผู้ที่อาการหนักหนึ่งพันสองร้อยสิบห้าคนต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
โอ้โหสบายจริงๆ
สามร้อยห้าสิบเอ็ด คน กรุงเทพมหานครยังเป็นพื้นที่ต้องเฝ้าระวัง วันนี้มีรายงานพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้น เก้าร้อยยี่สิบสี่ คน
ว่าไงครับ
ถังทองโดนขัง
ไหนขังยังไง
เนี่ย
อืมเรียกให้ป๋าถ่าย สร้างที่สร้างเอาหมอนมากั้นกั้นเป็นเหมือนเป็นเป็นเป็นคอกเป็นฉากให้หมาใช่ไหม
อ่ะฮะเป็นบ้านหมา
บ้านหมาเหรอเฮ้ยถังทองนอนเลยอะใส่ถังทองชอบ นอนเฝ้ากระดูกอะถังทองนะอือหือสบายไหม แค่เนี้ยให้ป๋าถ่ายแค่เนี้ย อะไร
Are birds เด็กๆสังเกตค่ะ this จะเปลี่ยนเป็น these
ดูพี่ถังทองนอน
is จะเปลี่ยน
บีมก็ทำป้อมไว้ให้นอน
are จะหายไป
หลับ นอนหลับสบายเชียโอ้โห
ส่วนคำว่า bird จะเติม s นะคะ
ส่วนนี่
ตัวอย่างที่สองค่ะ
น้องบีมนั่งเรียนออนไลน์
รูปกล่องหนึ่งใบเป็นประโยคว่า
ส่วนพี่ถังทองนอนหลับ
That is a box นั้นคือกล่องหนึ่งใบ ถ้ามีกล่อง
นะ ทำไมที่นอนมันสั้นจัง ดูซิถังทองจะนอนกับใคร เอาไม่นอน กินน้ำอ่ะ ออกกินน้ำก้อนเดี๋ยวมา รอก่อนรอก่อนกินน้ำก่อนเดี๋ยวมา
อันทองกินน้ำกินน้ำ
มีหมาไหม อ้าว ไม่มา ทำไมไม่มานอนอ่ะ
ไม่นอนถังทองบอกไม่นอนโดนหลอกโดนหลอก ถังทองบอกหลอกไม่ได้หลอกผ้ายังไม่มี